นี่ครับทุกคนขายาวมากนะครับนะ ผมขุดเนี่ยไม่ถึงจอมปลวกนะครับทุกคนนะ ก็ไม่เสียหายนะครับ มาก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ นะก้อนนี้
โอ้แน่นอน2 โลแน่นอน ไม่หนีเลย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับนะในค่ำคืนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาในป่านะครับทุกคนนะช่วงนี้ก็เขาหาเห็ดกันเยอะมากนะครับทุกคนแถวบ้านผมนะเพราะว่าเห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอกับเห็ดนะครับทุกคนนี่ ดอก งามๆเลยนะครับนี่ ทุกคนเห็นไหมครับ สวยมากครับนี่ ก็ตรงนี้อีกหนึ่งหมู่นะ นี่ครับ โอ้ นี่ ไฟจี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับ ครับแล้วก็ ผมเดินลงมาเมื่อกี้ไม่ทันได้มองครับทุกคนตรงนี้ผมเหยียบไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบขุดนะครับทุกคน เดี๋ยวคนอื่นเนี่ย ก็มาเหมือนกันนะเพราะว่าที่นี่คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ชาวบ้านก็หากัน เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวขุดเห็ดก่อน นี่ครับทุกคนขายาวมากนะครับนะ ผมขุดเนี่ยไม่ถึงจอมปลวกนะครับทุกคนนะ ก็ไม่เสียหายนะครับ ก็ นี่ทุกคน มาก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับ นะก้อนนี้ครับ อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เสียหายนะครับทุกคน ไม่ถึงจอมปลวกนะครับ นี่ยาวมาก ถ้าถึงจอมปลวกเนี่ยอาจจะเสียหายนะครับ ปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะ เราจะขุดแค่ธรรมดานะครับ นี่สวยมาก ดอกนี้ยังไม่โผล่ออกมาจากดินเลยนะครับ โอ้ทุกคน ดินที่นี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามีไส้เดือนอยู่นะ เป็นดินขุยไผ่นะครับ ป่าแถบนี้ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ งามมากๆ โอเคทุกคนตรงนี้หมดไปแล้ว เดี๋ยวไปขุดตรงนู้นต่อครับ นี่ครับทุกคนเราเจอเห็ดแบบนี้ เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ นี่หัวหลุดไปครับทุกคนนี่ เราต้องเคลียร์พื้นที่แล้วก็เปิดดู นะครับนี่ ทุกคน ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยอาจจะหลุดนะ เสียหายได้นะครับ เพราะว่า พวกเห็ดโคนพวกนี้ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับทุกคน เปิดดูบริเวณรอบๆก่อน หมู่นี้ก็ไม่ใหญ่นะครับทุกคนเป็น เห็ดโคนที่ หมู่ไม่ใหญ่ครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน มีไม่กี่ดอกนะนี่ทุกคนยังไม่โผล่ออกมาจากดินเลยครับดอกนี้ ถ้าผมเอาไฟจี้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็น เราเคลียร์พื้นที่เลยแล้วก็ขุดเลยครับ นี่หัวหลุดไปแล้ว หัวหลุดก็ พอขายได้อยู่ทุกคน ก็ สร้างรายได้ให้กับคน ชาวบ้านแถวนี้นะครับทุกคน ช่วงเทศกาลหาเห็ดนะครับผมขอเรียกว่าเทศกาลหาเห็ดนะ เพราะว่า คนเยอะมากนะครับนะ ชาวบ้านนะครับ ที่นี่นะสร้างรายได้ด้วยกันนะ หาเห็ดนะครับ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วทุกคน ก็ ตัวนี้ต้องระวังมากๆมีหินด้วยครับนี่ ไม้เคลียร์ออกให้หมด แล้วก็ตรงนู้นอีก เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยผมเหยียบ เต็มเลยครับ ว่าตอนที่เดินลงมาเนี่ยผมไม่ทันได้เห็นนะครับ เผลอเหยียบไป ผมเห็น หมู่นู้นก่อนนะ หมู่นี้ผมไม่เห็นนะครับ ผมก็เลย เหยียบ ทุกคนก็ถ้าผมไม่มาเจอเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเน่านะครับเห็ดพวกนี้ เพราะว่าคืนนี้น่าจะขึ้นแบบว่า บานไปนะครับทุกคนนะ บานไปแล้วก็อาจจะเน่า ถ้ามีคนมาเจอพรุ่งนี้นะครับนะ น่าจะเน่าก่อน หรือไม่ก็บานนะทุกคน ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอาจจะไม่เน่านะแต่ถ้ามีฝนตกลงมาเนี่ย ก็ รับรองครับเน่าแน่นอน พื้นที่ตรงนี้ก็ ขุดไม่ยากเท่าไหร่นะครับเป็น ดินขุยไผ่นะครับ เดี๋ยวผมเอามารวมไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็ขุดเสร็จแล้วนะครับ ได้ประมาณ1 กิโลนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับ แน่นอนนะ ประมาณ1 กิโลกรัมนะครับ ก็ ทุกคน ก็เมื่อกี้ก็มาอีก2 คนนะครับ เป็นชาวบ้านแถวนี้เหมือนกันนะครับนะถามผมว่าเจอเพื่อนเขาไหมครับนะลงมา2 คนเมื่อกี้ ผมก็บอกว่าเจอนะครับ เดินลงไปแล้วนะครับ ก็คุยกันปกตินะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมเนี่ย เก็บข้าวเก็บของแล้วนะครับนะแล้วก็ เดินหาต่อนะครับ ครับทุกคนนะตอนนี้พี่เขาก็มาเจอนะครับ อีกหนึ่งหมู่นะ พี่อังคารนะครับ เจอนะผมไม่ได้เจอนะครับนี่ โอ้หัวก็จะหลุดหน่อยนะ นี่ ดอกงามๆครับ
ที่ก็
โอ้โห นี่ อ๋อ พี่เขาก็มาเจอนะผมก็มาเจอกับพี่เขา ข้างทางเมื่อกี้นะครับนะ
ไอ้นี่ก็ รถไอ้บ้านที่ก็
ทุกคน โอเคทุกคนนะเดี๋ยวให้ พี่เขาขุดไปนะครับ นี่กำลังโผล่ออกมาจากดินเลยนะพี่
ที่เดียวเลยที่นี่เหรอ นี่บ้า พาคาที่เหรอเยอะๆนอกจีดีป่ะ
เอ้าไม่
โดน
ได้ไงวะ
โดนหัวมันหลุดง่ายพี่ของผมเมื่อกี้ก็หลุด
ฝน
พี่
เดี๋ยวก่อนนะ
เอามีดเนี่ย ขุดง่ายกว่า
นี่เนี่ย มันเล่นปน
รถไถวือกึกเลย
วะลุ่น
พวกเราบอกว่านะ
เว้ยเยอะนะไปทางนู้น
ตรงนี้ก็
นู่นเว้ย โอ้โหปนยังไง
หมู่นี้เป็นโลนะ
คู่บ้านเนี่ย
คือแล้วพอที่เนี่ยกูละบอก
พวกเราบอกเนี่ยแกช่วยอยู่
นี่ ครับทุกคนนะตอนนี้ก็เดินมาเจออีกแล้วนะครับนะผมก็ พี่อีกคนหนึ่งเดินแยกไปแล้วนะครับนะผมมาเดินคู่กับพี่โอเล่นะครับ ผมส่องลงมาเมื่อกี้เจอพอดีนะครับนี่ทุกคนขา
หัวไม่รุดเลยตอนนี้
ก็หมู่นี้หมู่ใหญ่อยู่ทุกคนน่าจะได้โลกว่าได้แน่นอน นี่ทุกคน งามๆครับ โอ้โห เดี๋ยวรอขุดเสร็จนะครับนะ เดี๋ยวรอขุดเสร็จว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ หมู่นี้ เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคนนะ น่าจะได้เยอะกว่าหมู่ที่ผมเจอคนเดียวนะครับ นะ นี่ ก็รู้จักกับพี่เขานะครับทุกคน ก็มาเดินด้วยกันนะ เดินคนเดียวก็เดินได้แต่มันไม่สนุกนะพี่เนาะ
อันตราย
<laughs> ใช่ อันตรายด้วย น่ากลัวด้วย ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยไม่มีใครรู้เลยนะ เราก็มาเดินด้วยกันนะครับ
มัน โอเค ทุกคน ห่างไกลจากบ้านคนเนี่ย
ใช่ ห่างไกล โอ้โห ในป่าเลยครับนะ ตรงนี้ลึกเลยนะ ในป่าลึกเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมขอตัวขุดเห็ดก่อนนะครับ
นี่มา มันก็ว่าชิมหมด
ครับ ครับ <laughs> นี่ทุกคน ดอกงามๆ ครับ นะ เดี๋ยวรอดูขุดเสร็จนะทุกคน จะได้เท่าไหร่
นั่นแหละ มันจะได้
ทุกคน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วก็ดูบริเวณรอบๆ นะครับ อาจจะมีอีกนะ เพราะว่าเพิ่งโผล่ออกมาจากดิน
อาวากามีไว้นี่เหรอ
<laughs> นี่เลย นี่
โอ้ ได้เลยเนี่ย พึ่งดี
ติดกิ่งมงกิ่งไม้พวกนี้ ต้องดูให้ดี
ไม่ มันเชื้อไปเป็นเชื้อรา อะไรของมัน
<laughs> มีเชื้อราด้วยเหรอพี่
เออ เห็ดเนี่ย พูดถึงเห็ดเนี่ย เชื้อรานะ
ใช่ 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 เห็ดมันมีเชื้อราเหมือนกันนะ
เชื้อรา สองเชื้อรา
นี่ทุกคน เป็นเชื้อราคล้ายๆ แมงมุมเกาะนะ ขาวๆ มันอาจเป็นเพราะความชื้นหรือเปล่าพี่ จะเป็นไปได้นะ
น่าจะใช่ อยู่ในที่ป่า
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนทุกคน แล้วก็เปิดดูบริเวณรอบๆ ครับ อาจจะมีอีกนะ หมู่นี้สวยสุดทุกคน นี่ ว่าหมู่นี้สวยมาก โอ้ย นี่ ติดกิ่งมันกิ่งไม้นะ นี่ทุกคน ดอกมันสวยๆ ครับ วางไว้ก่อน
อันนี้เขาเรียกเชื้อรา กินเชื้อรา
เอามือลูบๆ เลยไหมพี่ ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวน้ำไปล้างซะเลย
เดี๋ยว
ล้างออกได้เนี่ย
คนซื้องงเลยนะ เคยเจอแบบนี้นะ มีเชื้อรา
อย่าเพิ่งเจอนะเนี่ย เชื้อรา
เออ เพิ่งเจอ
เห็ดเนี่ย พูดถึงเห็ดเนี่ย เชื้อรา
ไม่ใช่เห็ดนางฟ้านะ
ไอเนี่ย ดอกใหญ่เลยนะเนี่ย เน่าเลยให้เจอแล้ว ใน
ถ้ามาเจอพรุ่งนี้อาจจะเน่านะ
หากว่าก็แซ่บตุ๊ตุ๊ตุ๊ไถละ แล้วไม่กล้าใส่ตัวนี้ เนี่ยคือเตละอุ้ยไม่มีตัวในให้นายโยบะกันติญาบะ
โอ้โหไส้เดือนมันใหญ่มากเลยเนี่ย ตกใจหมดเลยคิดว่างู ดูดิ
ไส้เดือนนะไส้เดือนบ้าน โอเค
ตัวใหญ่มาก
เรามาแล้วถ้า เจอเงี้ยก็ โอเคนะ มาได้ตัวยาเลยทิ้งเอา เดินไม่ขาละ หนาวหมดเลย เนี่ยแหละมาถ้าเจอแบบ เนี่ย มันก็คือถ้าอยู่แล้วเจอเน่านะปูว่า ทำให้เราเสียดายด้วย อันนี้มันปล่อยแต่แกงเยอะเละอย่างนั้น ไหน เป็นเยอะหาเท่าเรื่อยๆแกง
เลย คนไปเยอะ
เขาไม่เอา หาไม่ได้อ่ะ
หาไม่ได้แล้วก็คนเยอะด้วย
แต่มีให้ลุยแล้วไม่ใช่คอนเนี่ยหมอพวกเนี้ยเราลงไปไข่เตี้ยเราก็ขึ้นมาต่อดี
โอ้โห มี
เดี๋ยวขอกินข้าวกับเอญาติมีตัวใน เคยข้อมูลนี่ เพื่อนเดี๋ยวก็มีนั่นน่ะ ถ้าขอกินข้าวแต่มือนึง
ไปร้านข้าวก็มีมั้ง
ให้เขาทำ
ร้านข้าวก็แป๊บเดียว ไม่นานหรอก
เขามีร้าน ทำไม ถ้าไม่โหดรู้เลยเชื่อละ มันไม่ปกติถ้าเจอแบบปกติแบบไอ้เนี่ยนี่ปกติเลย ไอ้กระจุกนี่ แล้วก็ดอกไม้เขาก็ดอกเล็ก3-4 ดอกอะไรมั้ง ดอกหนึ่ง เอาดีกว่าไปตัว ห้าดอกนี่รอไป ดอกนี่เกลือขี้หนึ่งนั่นเนี่ย มันพูดอะไรก็นี่มันเรื่องวะ เอาไว้ใหญ่แท้ๆหรอ
ใหญ่แท้ๆหรอ
ยีกาไม่ให้ก็มาแท้วันนี้
ยังไม่แท้ใช่ไหม
ยีกาในที่เจอคันเนี่ยแต่แท้แต่แท้โดยแต่คาไปเดี๋ยวว่า เอาไว้ใหญ่แต่เท่านี้แล้วมาเห็น
สวนผึ้งบ้านเรา
ไอ้เยลชาด ยัวเนี่ย ไข่ต่อหน้าต่อตาเลย เราไข่ 400 แต่ไข่ต่อหน้าต่อตาโลละ 700 ปีนี้ดูแลแกกัดนะ เมื่อ 10 กระจุกเนี่ยก็มึงเลยนะ
มันจะกลัวแต่ก็อีก
คือมีคนบ้านว่าละละพะละ ว่าเธอว่าว่าเธอคือ
เออ ต้อง
เนี่ย ขาดทุนเนี่ย
ขาดทุนเยอะ
โดย อย่าซ่อนตัว
อ่ะ หมดเดียวพี่
เดี๋ยวกันนะ แต่ว่า ตีละอูเนี่ยกี่ย่อย นาต้ามากันนะตุ่มป้ากะ ชุดแรกไง ไม่มีแล้วนะ
มีแต่พวกนี้เหมือนกัน
ไอ้นี่มีตุ่ม
แยกได้ใช่ไหม
ต้องแยกดิ ไอ้ตุ่ม
อ๋อ แยกได้ แยกได้
ตุ่มก็ได้ไม่กี่ดอก
แยกไปเลยพี่ เนี่ย ดอกเนี่ยได้
ตุ่มแบบนี้ ตุ่ม อันนี้ก็พอได้อยู่นะ ถ้าไข่ตอนเนี้ยได้ตุ่มเนี่ย แต่ว่าพวกนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้เพื่อๆ จะได้วางหมดเลยนี่ ถ้าไข่ตอนนี้ผมเนี่ยจะได้ของเลยนะ นตาปาบุยแล้วคือขี้บุก บุย ไม่เละเลย
ไม่เละ
มีไม่ตุ่มเนี่ยชัวร์ๆ เลย
นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็ขุดเสร็จไปแล้วนะครับ
เชื้อรากินเชื้อรา
ถ่ายรูป ถ่ายรูปเก็บไว้ดูเล่นนะครับ อันนี้ขอมเลยนะครับ นั่นโลแล้วน่ะ ตรงนั้นน่ะ ดอกงามๆ ครับ
พรุ่งนี้ก็บานหมด
ถ้าพรุ่งนี้ ถ้ามาเจอพรุ่งนี้น่าจะบานหมด
แต่บานสวย
ยังสวยอยู่ใช่ไหมพี่
จ้าไปครับ เมื่อถ้าหันกลางวันเนี่ยมันเลยเนี่ย
ถ้ากลางวันมันจะ
แต่ว่ากลางคืนนี่ก็ดี
ใช่ กลางคืนมันจะเห็น เหมือนผมเดินมาเมื่อกี้มันเห็นชัดเลย
ถ้าบีขามันนี่ก็จะเลยชอบทดเลยว่า
<laughs>
นี่แหละ ได้ไปเล่นมาตู้เถอะ
เฮ้ย ยังเหลือ เหลือใช่ไหมพี่
ตุ่มแล้วนะ
ตุ่ม อ่ะ เดี๋ยวค่อยขุด
ได้ครับ คือใช่ อันนั้น บเดิล บวิเลย บคือบบุกว่า
จ่อยสิหมอ
เดี๋ยวเละหมอ ปกติที่มาเนี่ย คนหาเห็ดเนี่ย ยาเนี่ยเก๋าที่สุดแล้วนะ ไม่ได้ชมเลย สุดท้ายคนเก่าไม่ได้เจอเลย
พี่เก๋าที่สุดเลยใช่ไหม
เก๋าดิหาเห็ดมาตั้งแต่เด็กอะ
โอ้โห หาเห็ดมานานแล้วใช่ไหม
เออ สุดท้าย
แน่นอน ทุกคน นั่นมันคอมนะครับ แต่นี่มันตูมนะพี่ นี่ตูม อันนี้มันจะคือ ราคามันจะแพงกว่านะครับนี่ คือนั้นมันเริ่มบานแล้วนะทุกคน ดอกคอมนะครับ แต่นี่มันตูมนะ พอมีไม่กี่ดอกนะครับ
ไม่กี่ดอกก็มันรอไปครึ่งโลแล้วมัน
ไหนพี่ ขอลองจับๆ ยกๆ ดูหน่อย
เดี๋ยวนะ
โห แน่นอน 2 โลแน่นอน ไม่หนีพี่ 2 โลแน่นอนครับทุกคนนี่ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนะ อ๋อ เดี๋ยวไปหาต่อนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ไปหาต่ออีกทีนะครับ
คนที่บ้านก็นอนไม่หลับนะ
<laughs> ถ้าเจออีกทีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมอีกนะครับนะ
เนี่ย โอ้
ครับทุกคน มาเจออีกแล้วครับทุกคนครับ
เดี๋ยวก็เจอโยโย่กันได้กัน
นี่หมู่นี้ไม่เยอะนะพี่นะ หมู่นี้สองสามดอกนะ
แต่ใหญ่อย่างเงี้ยมันเจอทีมก็
ใช่ หมู่นี้ไม่เยอะทุกคน ก็ผมส่องมาเจอพอดีเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวให้พี่เขาขุดไปนะ เดี๋ยวผมเดินดูบริเวณรอบๆ นะครับ
ใส่แย่ ถ้าใส่มากๆ
นี่ทุกคน
ไม่ได้
หมู่นี้ได้แค่นี้นะพี่เนาะ
อันนี้ เออ
ได้ไม่เยอะ มีไม่กี่ดอก หมู่เล็กนะครับ
ใส่รวมกับไอ้ตุ่มเมื่อกี้นั่นนะ ได้
ใส่ได้อยู่พี่ โอ้ สามดอกนี้ได้เลยเนี่ย
ได้เลย
ได้ ได้ นี่ ครึ่งโลได้แล้วเนี่ย เห็ดตุ่มเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวถ้าเจออีกก็จะถ่ายนะครับ เดี๋ยวขอไปต่อนะครับ นี่ทุกคน อ๋อ นี่ทุกคน
นี่ครับ
มาหาเห็ดครับ เฮ้ย มีแต่ไฟฉายนี่ นี่ปืนมือพ่อ แท็กกุยเลยโยม สวัสดีครับ เมื่อกี้ช่วงในเกลือก็
นี่
นี่
ได้เท่าไหร่
นี่เดียวเว้ย
ได้เท่าไหร่อ่ะ
โลเดียว
ไม่ได้เท่าไหร่
เนี่ย ขึ้นไปตรงเนี้ย เมื่อกี้ที่คุกคือรอด
อ๋อ นะ ถ้าดูเรายูทูบก็
ทุกคน พี่เขาก็รู้จักกับผมนะครับ คนมาหาเห็ดด้วยกัน
เออ เมื่อกี้
ทีมงานนี้มีสามคนนะครับ โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยไปหาต่อนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงรถแล้วนะครับนะ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็พี่เขาเนี่ยไปหาต่อนะครับทุกคนนะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ไปหาต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวดึกมากแล้วนะ อยากจะนอนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับนะ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับนะ ระยะทางตรงนี้ไปบ้านผมนี่ยังอีกไกลนะครับ โชคดีทุกคนครับ